ลูกเขยมังกรบทที่ 732 ไม่สามารถยอมรับได้ ตึก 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 หงยี่ถอยหลังไป10 กว่าก้าวถึงจะหยุดร่างกายไว้ได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเท้าของเฉินเฟิงทรงพลังมากเพียงใด จากเสียงที่เพิ่งตะโกนไปจนถึงตอนที่เฉินเฟิงเตะหงยี่ด้วยเท้า ในระหว่างนี้ไม่ถึง2 วินาทีในขณะนั้นหงยี่รู้สึกเพียงว่ามันเป็นเสือดุร้ายที่กำลังกระโจนเข้าหาตัวเอง เสือตัวหนึ่งที่โกรธมาก เดิมทียายีนในร่างกายของหงยี่กำลังจะหมดฤทธิ์ลง และความแข็งแกร่งก็หมดลงในขณะนี้ถูกเฉินเฟิงโจมตีอย่างหนัก เขาไม่มีความแข็งแกร่งในช่วงเวลาสูงสุดอีกต่อไป เยี่ยมมาก หลังจากเงียบไปชั่วครู่เสียงปรบมือกึกก้องดังขึ้นจากผู้ชม และยังมีเสียงโห่ร้องของทุกคน ตอนนี้คำพูดที่มีอำนาจบารมีของเฉินเฟิงส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของทุกคน และทุกคนก็ตื่นเต้นมากในขณะนี้ เย็ดแม่งระบายความโกรธได้ดีมากทำได้ดีมาก จียุ่นลุกขึ้นยืนจากโซนที่นั่งผู้ชมทันที กำหมัดแน่นร่างกายสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ นี่คือการแสดงออกถึงความตื่นเต้นของเขา การแสดงของเฉินเฟิงในตอนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแสดงต่อหน้าผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก สร้างชื่อให้กับศิลปะการต่อสู้ของประเทศหวา ในขณะเดียวกันเขาก็เหยียบหงยี่ไว้ใต้เท้าอย่างรุนแรง เยี่ยม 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 ในขณะนี้เทียนอิงที่เงียบขรึมก็อดไม่ได้ที่จะตะโกน3 ครั้งและเฉินเฟิงช่วยคนประเทศหวาแสดงออก มีเกียรติจริงๆในการแข่งขันนัดที่แล้วศีลสามได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของหงยี่ ประกอบกับคำพูดดูถูกของหงยี่คนจีนทุกคนที่นี่ระงับความโกรธไว้ ในขณะนี้เฉินเฟิงใช้ความเหนือกว่าอย่างแท้จริงเพื่อพิสูจน์ชื่อเสียงของศิลปะการต่อสู้ของจีน ไม่ต้องพูดถึงรุ่นน้องเลยแม้แต่อู่จื่อโจวโซนที่นั่ง VIP ฟางเจิ้งและคนอื่นๆก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ค่อนข้างมีความรู้สึกพอใจอาจารย์ฟางเจิ้งรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษกว่าในหมู่พวกเขา เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เฉินเฟิงทำเพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับศีลสาม มีเสียงเชียร์และโห่ร้องในกลุ่มผู้ชม เมื่อเทียบกับผู้ชมที่ครึกครื้น มีจอมยุทธบางคนเงียบขรึมไม่พูด เสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยความโกรธเมื่อกี้ของเฉินเฟิง ทำให้พวกเขาเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันก็ทำให้พวกเขาละอายใจและอิจฉา พวกเขาอิจฉาเฉินเฟิงและพวกเขาก็คาดหวังว่าจะต่อสู้เพื่อประเทศของตัวเองบนเวทีประลองเหมือนกับเฉินเฟิง เพื่อสร้างชื่อให้กับประเทศของตัวเอง ถึงจะรู้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่มีใครที่ไม่ต้องการมีชื่อเสียง ไม่มีใครที่ไม่อยากเป็นความภาคภูมิใจที่ผู้คนต่างให้ความสนใจ ในขณะนี้ร่างที่สูงตระหง่านของเฉินเฟิงยืนอยู่บนเวทีประลอง หันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ทำให้ผู้คนมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ความรู้สึกนี้มีรสชาติมากหลังจากครุ่นคิดอย่างรอบคอบ เมื่อจอมยุทธมากมายมองดูฉากนี้แล้วเลือกที่จะเงียบ และไม่มีใครกล้าดูถูกเฉินเฟิงอีก ตอนแรกคิดว่าเฉินเฟิงเป็นเพียงหัวจิ้งชั้นต้นเท่านั้น อย่างมากก็เป็นจุดเด่นของหัวจิ้งชั้นกลาง แต่คาดไม่ถึงเขาฆ่าหลี่ชางซีและรอนก่อนเลย และในตอนนี้หงยี่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ในตอนแรกเมื่อเขาสังหารหลี่ชางซีและรอน ทุกคนต่างประหลาดใจแต่ผู้ที่แข็งแกร่งหลายคนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งหมดคิดว่าเฉินเฟิงใช้คำที่รวดเร็วและการโจมตีอย่างฉับพลันขณะที่อีกฝ่ายเผลอ การต่อสู้กับหงยี่ในขณะนี้เป็นการต่อสู้ที่มีพลังจริงจังเป็นอย่างมาก และหงยี่ก็ถือได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งของหัวจิ้งชั้นกลาง ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินเฟิง นี่จะให้ทุกคนสงบได้อย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเฉินเฟิงมีรัศมีที่มีศัตรูแต่ไม่มีตัวเอง ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีจากจุดนี้เราจะเห็นช่องว่างระหว่างทุกคนและเฉินเฟิงได้ เด็กคนนี้ไม่เลวดีมากท่านอู่ของประเทศหวามีศิลปะการต่อสู้เช่นนี้ เป็นเรื่องดีงามมากจริงๆ บริเวณโซน VIP ผู้ช่วยคนนั้นของประเทศรัสเซียกล่าวหลังจากที่เฉินเฟิงเกือบจะโจมตีหงยีคำพูดเมื่อสักครู่เห็นเพียงคำพูดประจบเอาใจอู่จือโจวและยังต้องการทำให้ตัวแทนศิลปะการต่อสู้ของประเทศอเมริกาเสียหาย เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพียงแต่หลังจากที่เขาเห็นเฉินเฟิง ก็ถอนหายใจเบาๆในใจหากเฉินเฟิงเป็นจอมยุทธของประเทศรัสเซียก็คงจะดีมาก ทันทีที่คำพูดของประเทศรัสเซียลดลง การแสดงออกของตัวแทนของศิลปะการต่อสู้ของประเทศอเมริกาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ซึ่งในใจรู้สึกอึดอัดมากแต่เขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ สำหรับอู่จื่อโจวบนใบหน้ามีรอยยิ้มเล็กน้อย ไม่พูดได้พูดอะไรแต่ในใจรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับพระสันตะปาปาไม่ได้พูดอะไรในขณะนี้ แต่สายตากลับไม่ละไปจากเฉินเฟิงเลย ดวงตาค่อยๆเปล่งประกายขึ้น เขาทำหน้าที่เป็นประธานการแข่งขันศิลปะป้องกันตัวระดับโลกในครั้งนี้ ในเวลาเดียวกันยังมีจุดประสงค์อีกประการหนึ่งคือการเลือกคู่สำหรับทิฟฟานี่ธิดาเทพแห่งพรรคของคูเรีย ก็เพื่อรับใช้คูเรียร่วมกัน ในตอนนี้การแสดงและรัศมีที่ยอดเยี่ยมของเฉินเฟิงทำให้หัวใจของสมเด็จพระสันตะปาปากระตุก มีความคิดจะเอาเฉินเฟิงมาเป็นลูกเขย เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ถึงแม้จะรู้ว่าเฉินเฟิงจะเป็นหัวจิ้งขั้นต้น แต่อานุภาพในการต่อสู้ที่แสดงให้เห็นนั้นเกินกว่าหัวจิ้งชั้นต้น ในทางตรงกันข้ามแม้ว่าอาเธอร์จะมีระดับที่สูงกว่าเฉินเฟิง แต่คุณภาพก็ไม่ดีเท่าเฉินเฟิง เหตุที่พูดเช่นนี้เป็นเพราะในตอนนี้เฉินเฟิงยังเป็นหัวจิ้งชั้นต้น เมื่อเขาผ่านจากหัวจิ้งชั้นกลาง ใครจะสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ล่ะ พระสันตะปาปาดูเหมือนจะเห็นช่วงเวลาที่เฉินเฟิงจะเปล่งประกายเจิดจรัสในอนาคต ในขณะนี้แม้แต่ดวงตาที่สวยงามของทิฟฟานี่ธิดาเทพแห่งพรรคของคูเรีย ยังแสดงออกถึงความชอบที่มีต่อเฉินเฟิง ทิฟฟานี่ธิดาเทพแห่งพรรครู้ดีอยู่ในใจว่าจุดประสงค์ของพระสันตะปาปาที่ให้เธอมาดูการต่อสู้ที่นี่ ก็เพื่อหาคู่ให้ตัวเองไม่งั้นฐานะอย่างเธอไม่มีทางมาอยู่ที่นี่ได้ ในขณะนี้การแสดงของเฉินเฟิงอยู่ในสายตาของเธอ ไม่ว่าผู้แข็งแกร่งอยู่ที่ไหนก็จะได้รับความสนใจ แม้แต่ทิฟฟานี่ธิดาเทพแห่งพรรคก็สนใจเฉินเฟิงอย่างมากโดยไม่มีข้อยกเว้น ในใจของผู้หญิงทุกคนก็หวังว่าอีกครึ่งหนึ่งของตัวเองเป็นจอมยุทธสถานโลกัน ผู้ชายที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่เพื่อปกป้องผู้หญิงจากภัยอันตราย คำพูดที่เฉินเฟิงเพิ่งตะโกนออกไป ทิฟฟานี่จำไว้ในใจได้อย่างลึกซึ้ง ตูม เมื่อทุกคนยังคงจมอยู่กับการแสดงเมื่อกี้นี้ของเฉินเฟิง เสียงอู้อี้ดึงดูดความสนใจของทุกคน เห็นเพียงแต่ร่างของหงยี่ถอยหลังไปโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นเท้าขวาก็กระแทกมีรอยแตกบนพื้นหยุดร่างที่ถอยได้แล้ว ตอนนี้เขากลายเป็นไม่มีทางสู้แล้ว ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์สูงที่สุดไม่สามารถฆ่าเฉินเฟิงได้ ในตอนนี้ไม่มีทางที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเฉินเฟิง แต่เดิมหงยี่มีอาการบาดเจ็บภายในร่างกาย ในขณะนี้หลังจากถูกเฉินเฟิงเตะอาการบาดเจ็บก็รุนแรงขึ้นอีกครั้ง ในการโจมตีครั้งก่อนใช้ลมปราณภายในร่างกายที่แท้จริงเพื่อต้านทานการบาดเจ็บส่วนใหญ่ แต่ยังมีรอยแตกที่กระดูกช่วงเอว แม้แต่ไตก็ปรากฏความเสียหาย ลมในร่างกายของหงยีไม่มั่นคงความแข็งแกร่งลดลงไม่สามารถต่อสู้กลับได้แต่เมื่อเปรียบกับอาการเสียหายทางกายภาพของหงยีในใจก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี ในขณะนี้เขาไม่สามารถยอมรับได้ว่าเฉินเฟิงแข็งแกร่งมาก เดิมทีด้วยความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในหัวจิ้งชั้นกลางควบคู่ไปกับยายีน เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความมั่นใจ คาดไม่ถึงจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีอย่างต่อเนื่องของเฉินเฟิงหัวจิ้งชั้นต้นได้ ทำให้ความนับถือตัวเองของเขาถูกทำลาย แม้แต่หัวใจของศิลปะการต่อสู้ก็แตกสลายไปแล้ว ไม่มีใจที่จะชนะ แกนี่มันคนเลวที่น่ารังเกียจแกไม่ใช่หัวจิ้งชั้นต้นแน่ๆแกต้องใช้วิธีการบางอย่างเพื่อให้ดูเหมือนว่าแกอยู่ในระดับชั้นต้น แต่ความแข็งแกร่งอยู่ในชั้นกลาง แนวป้องกันของหงยีได้พังทลายลงในขณะนี้ ไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้นี้ได้ เขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะเอาชนะเฉินเฟิงหัวจิ้งชั้นต้นไม่ได้ แต่กลับถูกอีกฝ่ายทำให้บาดเจ็บแบบนี้ ดังนั้นจึงพูดคำพูดเมื่อกี้นี้ เขาเชื่อว่าเฉินเฟิงกำลังปกปิดระดับแน่ๆด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้เขาสามารถหาวิธีแก้ต่างสำหรับความพ่ายแพ้ของตัวเองได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 733 ระบายความเกลียด